สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิจิตรีแก้วซุ้ง รหัสนักศึกษา 564144001 คบ3คอมพิวเตอร์ศึกษาหมู่1ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสรุปในหัวข้อเรื่องสัญญาณค่ะ การส่งข้อมูลไปในตัวกลางระหว่างจุดเชื่อมต่อในเครือข่ายจำเป็นต้องมีการแปลข้อมูลให้อยู่ในรูปของสัญญาณที่เหมาะสมกับตัวกลางส่งผ่านนั้น เช่น การส่งข้อมูลไปในตัวกลางประเภทตัวนำไฟฟ้า จะต้องมีการแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปของสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ สัญญาณแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่สัญญาณอนาล็อกและสัญญาณดิจิตอล สัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณแบบต่อเนื่อง มีลักษณะเป็นคลื่นไซน์โดยที่แต่ละคลื่นจะมีความถี่และความเข้มของสัญญาณที่ต่างกัน ค่ะ รูปที่ปรากฏเมื่อกี้นะคะ เป็นรูปของสัญญาณอนาล็อกค่ะ 2นะคะ เป็นสัญญาณดิจิตอลค่ะ เป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง ที่มีขนาดแน่นอน ซึ่งขนาดดังกล่าวอาจกระโดดไปมาระหว่างค่า2ค่า คือสัญญาณระดับสูงสุด และสัญญาณระดับต่ำสุด ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นรูปของสัญญาณดิจิตอลนะคะ เราไปดูกันค่ะ ค่ะ มาดูความแตกต่างของสัญญาณอนาล็อกกับสัญญาณดิจิตอลนะคะ อนาล็อกกับดิจิตอลมีความแตกต่างกันทางความต่อเนื่องของสัญญาณและความแม่นยำของสัญญาณ ตัวกลางส่งผ่าน คือในการสื่อสารสัญญาณจะส่งผ่านตัวกลาง เช่น สายนำสัญญาณหรืออากาศ ซึ่งตัวกลางส่งผ่านแต่ละประเภทจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปการส่งผ่านสัญญาณนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ